พระราชอำนาจกับเส้นตรงของเวลา ในท่ามกลางความพยายามของราชสำนัก ที่ในช่วงปีนี้เป็นต้นมาได้มีการจัดหมายกำหนดการให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกนอกเขตพระราชฐานเพื่อเข้าถึงประชาชนและสร้างความใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นทุกขณะ ดังเช่นในรัชกาลก่อนเคยทรงปฏิบัติมาตลอด ในขณะเดียวกันกระแสการเรียกร้องให้พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญก็กลับมีมากขึ้นเรื่อยๆ ในท่ามกลางกระแสที่เชี่ยวกรากของความคิดของคนรุ่นใหม่ พระราชอำนาจที่เป็นที่ถกเถียงกันในสังคม ตลอดจนเวลาที่หมุนไปในแต่ละขณะที่ไม่อาจย้อนคืน ในคลิปนี้ช่องวังหลวงจึงขอนำเสนอตอน พระราชอำนาจกับเส้นตรงของเวลาจากข้อมูลของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้สรุปข้อมูลสถิติผู้ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ถึง 18 เมษายน 2565 นับตั้งแต่เริ่มมีการเผยแพร่รายชื่อผู้ถูกดำเนินคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 มีผู้ถูกดำเนินคดีจากการแสดงออกและการชุมนุมทางการเมืองในข้อหาตามมาตรา 112 แล้วทั้งสิ้นอย่างน้อย 187 คน ใน 199 คดี
ช่องวังหลวง
รัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกแถลงการณ์โดยประกาศว่าจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ โดยจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับ ทุกมาตรา ดำเนินการต่อผู้ชุมนุมที่กระทำความผิด ฝ่าฝืนกฎหมาย เพิกเฉยต่อการเคารพ สิทธิ เสรีภาพของบุคคลอื่น โดยจะดำเนินคดีต่างๆให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศ จากนั้นก็ปรากฏรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะเริ่มกลับมาบังคับใช้ข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกครั้ง หลังจากมีการเปลี่ยนแนวทางการบังคับใช้มาตั้งแต่ช่วงปี 2561 เป็นต้นมา จากการติดตามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ในจำนวนคดีทั้งหมด แยกเป็นคดีที่มีประชาชนเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษจำนวน 92 คดี คดีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร้องทุกข์กล่าวโทษจำนวน 10 คดี คดีที่กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปร้องทุกข์กล่าวโทษ 8 คดี
ช่องวังหลวง
คดีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปร้องทุกข์กล่าวโทษ 1 คดี ส่วนที่เหลือเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้กล่าวหาพฤติการที่ถูกกล่าวหา แยกเป็นคดีที่เกี่ยวกับการปราศัยในการชุมนุมจำนวน 38 คดี คดีการแสดงออกอื่นๆที่ไม่ใช่การปราศัย เช่นการติดป้าย พิมพ์หนังสือและแปะสติกเกอร์จำนวน 51 คดี คดีที่เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์จำนวน 101 คดี และไม่ทราบสาเหตุ 9 คดี ผู้ถูกดำเนินคดีเป็นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีจำนวน 14 ราย ศาลมีการออกหมายจับอย่างน้อย 57 หมายจับ และยังมีการจับตามหมายจับเก่าตั้งแต่ช่วงปี 2559 อย่างน้อย 2 หมายจับ คดีที่อยู่ในชั้นศาลแล้วจำนวน 102 คดี คดีที่มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นนี้ทำให้กลุ่มทะลุวังได้ทำโพลออกมาอีกครั้ง ตั้งคำถามถึงพระราชอำนาจตามอัธยาศัย กับคำถามที่ว่า เห็นด้วยหรือไม่ที่รัฐบาลอนุญาตให้กษัตริย์ใช้อำนาจตามอัธยาศัย ก่อนส่งผลโพลหน้าค่ายทหารสนามเป้า ชี้ประชาชนไม่เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายที่ลงโทษประชาชน ต่อมาทางกลุ่มได้ประกาศว่าจะนำผลโพลไปยื่นที่กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ สถานีรถไฟฟ้าสนามเป้า
ช่องวังหลวง
โดยพลอยกล่าวสรุปว่าคณะรัฐประหารได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2560 ขึ้นมา ไม่ได้มาจากความชอบธรรมของประชาชน โดยกลุ่มทะลุวังเห็นว่าจากเนื้อหาของรัฐธรรมนูญทั้งในหมวดพระมหากษัตริย์ มาตราที่ 6 และหมวดที่ 3 สิทธิเสรีภาพ มีการจำกัดเสรีภาพของประชาชน มาตราที่ 25 ลักษณะนี้ทำให้ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพได้จริง และคณะรัฐประหารยังร่างรัฐธรรมนูญมาให้พระมหากษัตริย์ใช้อำนาจได้ตามพระราชอัธยาศัย โดยผลโพลสรุปได้ว่าประชาชนไม่เห็นด้วยกับการที่กษัตริย์ใช้อำนาจได้ตามพระราชอัธยาศัย และมีกฎหมายที่มาจำกัดเสรีภาพประชาชน ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 112 หรือ 116 หรือกฎหมายใดๆที่ปิดปากและข่มขู่ประชาชนอยู่ หรือการใช้กระทั่งกำไล EM กับการแสดงความคิดเห็นเรื่องขบวนเสด็จ แสดงให้เห็นแล้วว่าประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพในประเทศนี้ กฎหมายที่สร้างขึ้นทำให้ประชาชนสามารถทำผิดกฎหมายได้ ซึ่งคือการจำกัดสิทธิเสรีภาพ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะคะแอดมินช่องวังหลวง อยากให้คุณผู้ชมมีมุมมองที่กว้างขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นผู้จงรักภักดีในสถาบัน หรือคุณจะเป็นผู้ฝักใฝ่ในประชาธิปไตย อยากให้คุณได้ใช้ความคิดของคุณ ลองพิจารณาดีๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ใช่หรือไม่ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยน ความคิดมุมมองของคนรุ่นใหม่ก็เปลี่ยน โดยล่าสุดค่ะ ศาสตราจารย์ดร.นิธิเอียวศรีวงศ์ได้ให้สัมภาษณ์กับ Voice TV ว่า ในฐานะคนเล่นนาฬิกา ผมรู้สึกว่านาฬิกามันน่ารักมาก เพราะมันบอกความจริงอะไรบางอย่าง ผมพยายามจะเตือนเสมอ คือวัฒนธรรมไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ก็อีกนั่นแหละ สิ่งเก่าไม่ยอมเปลี่ยน
ช่องวังหลวง
เป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนกำลังเผชิญหน้าร่วมกัน 7 ปีผ่านไป โดยเฉพาะคดีละเมิดสิทธิเสรีภาพคนหนุ่มสาว ยาวยิ่งกว่าหางว่าว ในปีนี้นะคะศาสตราจารย์ดร.นิธิในวัย 81 ปี เขาได้ตั้งคำถาม ให้เราได้ขบคิดว่านาฬิกาลานบนผนังบ้านของอาจารย์นิธิเตือนว่าเวลายังเดินไปข้างหน้า แต่อะไรคือมูลเหตุที่บางสิ่งบางอย่างไม่เคลื่อนตามเวลา และราคาของการรักษาสิ่งเก่าจะแพงขนาดไหน ประเด็นคืออย่างที่ผมเคยพูดว่านาฬิกามันบอกเวลาที่ก้าวหน้าและเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ สัญลักษณ์อันนี้มีความสำคัญ เพราะว่าเมื่อเวลามันก้าวหน้าไปเรื่อยๆ บางคนไม่ยอมให้เวลามันเปลี่ยน อยากจะให้เวลาเป็นอย่างที่เราต้องการอยู่เสมอ แล้วมันน่าเจ็บใจ ตรงที่ไม่ว่าคุณจะหมุนเข็มนาฬิกากลับมาอย่างไร เดี๋ยวมันก็เดินไปข้างหน้าอีก มันไม่เคยเดินย้อนหลัง มันเตือนความจริงของยุคสมัย คนโบราณ โดยเฉพาะคนตะวันออก เรามองเวลาประหนึ่งเป็นสิ่งที่หมุนอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพอมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในที่สุดจะย้อนกลับมาสู่ที่เก่า วิธีการมองเวลาเหล่านี้แทรกอยู่ในศาสนา ในประวัติศาสตร์ ในอะไรก็แล้วแต่ เช่นความเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิด ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการมองเวลาที่มันวนกลับสู่ที่เดิม แต่ว่าโลกสมัยใหม่สัก 400-500 ปีมาแล้ว คนในโลกนี้เริ่มมองเวลาเป็นเส้นตรง คือก้าวไปเรื่อยๆ ไม่มีทางย้อนกลับมาได้อีก และตรงนี้ผมคิดว่า มันมีความสำคัญในความหมายที่ว่า บางคนในเอเชียหรือคนไทย ตามไม่ทันกับความคิดว่าเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลามันก้าวไปเรื่อยๆ ในขณะที่รัฐบาลปัจจุบันบอกว่าอะไรที่ดีๆต้องรักษาไว้ จะไปเปลี่ยนตามโลกไม่ได้ นี่เป็นความขัดแย้งระหว่างการมองเวลาเป็นวงกลม กับการมองเวลาเป็นเส้นที่วิ่งไปข้างหน้า และมันมีผลกระทบต่อวิธีคิดหลายเรื่อง ทั้งประวัติศาสตร์ การเมือง สังคม ทุกอย่างเลย
ช่องวังหลวง
โลกปัจจุบันคนรุ่นใหม่ทั้งหลาย ทั้งที่มีการศึกษาหรือไม่ต้องมีการศึกษาเป็นทางการก็ได้ มันสอนให้เรามองเวลาเป็นเส้นตรงมากขึ้นมากขึ้นทุกที ถ้าเกิดว่าคุณมีผู้ปกครองที่มองเวลาแบบเก่า มองเป็นวงกลม มันจึงทะเลาะกันตลอดเวลา คุณจะพบได้ว่าไม่ใช่แค่คนรุ่นผมอย่างเดียว อย่างท่านพุทธทาสสมัยก่อน ก็พูดถึงเรื่องว่า ผลกรรมไม่ต้องไปมองให้ไกล มองในชาตินี้ก็ได้ แล้วมีคนจำนวนไม่น้อยพอใจเป็นต้น แสดงว่านักสอนศาสนาเองก็เปลี่ยน เพราะว่าเวลาเปลี่ยนไปอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงยาก ผมคิดว่าชนชั้นนำหลายคนมีความขัดแย้งในตัวเอง บางครั้งเขาพูดราวกับว่าอนาคตไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้ แต่หลายครั้งก็ว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนไม่ได้ เช่นเลิกกฎหมายมาตรา 112 ไม่ได้ เพราะคนจะขาดความจงรักภักดี จริงๆ สถาบันกษัตริย์มีมาหลายร้อยปีก่อนที่จะมีการบัญญัติมาตรา 112 ขึ้นด้วยซ้ำ ประเด็นคือสถาบันกษัตริย์ในโลกนี้ส่วนใหญ่แล้วอยู่ได้โดยไม่ต้องมีกฎหมายที่ห้ามปรามการวิพากษ์วิจารณ์ ต้องอยู่ได้ด้วยตัวของสถาบันเอง ที่ไหนๆในโลกส่วนใหญ่ก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมาคอยห้ามคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดคนเกรงใจท่าน รัชกาลที่ 5 เป็นคนที่ช่วยให้ราชวงศ์อยู่รอดได้ จากการที่จะถูกขุนนางกดขี่เอาไว้ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นเจ้าทั้งหลายจะชอบหรือไม่ชอบท่านส่วนตัวเรื่องหนึ่ง แต่จะปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านเป็นคนปกป้องตัวราชวงศ์ให้ดำรงอยู่ต่อไป เหตุดังนั้นท่านสามารถจะกำกับควบคุมให้พวกอีลิททั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้พอสมควร แต่อย่าหวังว่าจะทำอย่างนั้นได้ในรัชกาลถัดๆมา
ช่องวังหลวง
ประเด็นคือผมจะบอกว่าอีลิทที่ไหนในโลกมันก็แตกกันเองทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดแตกแล้วรู้สึกว่าสู้ไปก็ไม่มีทางชนะ มันก็เฉยเสีย แต่อย่าหวังว่าจะอยู่กันได้โดยไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ไม่ใช่หรอก แต่มันยังมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน ในสายตาของคนรุ่นใหม่ ความที่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชนชั้นนำนี้ จะเป็นเงื่อนไขให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหม จริงๆมันลามไปแล้วนะไอ้การเปลี่ยนแปลง แต่ที่ผมกังวลมากกว่าคือ ในหลายสังคมที่พวกอีลิทมีอำนาจครอบงำทางเศรษฐกิจ หรือทางการเมืองแล้ว ไม่ยอมปรับตัว ทั้งๆที่สังคมเปลี่ยนแล้ว แต่คุณไม่ยอมปรับ ไม่ยอมประนีประนอมบ้างเลย ผลที่จะเกิดขึ้นอย่างหลีกหนีไม่ได้ มันจะกลายเป็นความรุนแรง ยิ่งนับวันโอกาสที่สังคมไทยเปลี่ยนโดยสงบจะยากขึ้นทุกที ถ้าคุณแก้มาตรา 112 ไม่ได้ในช่วงนี้ วันหนึ่งมันก็ต้องถูกแก้ แต่มันจะถูกแก้ในลักษณะอย่างไร ในลักษณะที่ทุกอย่างจะพังกันไปหมดหรือ ในลักษณะที่เรายังพอที่จะประนีประนอมได้ ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ มันล้วนแต่ส่อไปในทางที่มันจะพังลงไปหมด แม้แต่กลไกประชาธิปไตยก็พัง เพราะไม่มีใครเชื่อสภาอีกแล้ว ทุกวันนี้มีใครกี่คนที่เชื่อว่าสภาจะแก้ปัญหาให้คุณได้ คนรุ่นใหม่เริ่มพูดถึงการปฏิวัติ ผมอยากจะพูดว่าการปฏิวัติที่สงบไม่มีในโลกนี้นะ
ช่องวังหลวง
การปฏิวัติไม่ใช่เรื่องแค่คนตาย ประเด็นคือตายวันเดียวแล้วเลิกได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ มันจะมีความรุนแรงที่สืบเนื่อง ถ้ารุ่นผมเนี่ยจะให้พ่อแม่มาเสมอกับเราเนี่ยมันยาก หลายเรื่องคุณไม่ต้องถามอะไรเขาเลย แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมว่าคุณเริ่มตั้งคำถามได้ แต่ก็มีบางส่วนที่ยังไม่เปลี่ยน เช่น เนื่องจากรัฐไม่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน แล้วรัฐจะเปิดโอกาสให้เท่าเทียมกันทุกคนไหม ผมว่าไม่ คงเปิดโอกาสบางอย่างให้แก่ผู้ที่รัฐเห็นว่ามีความสำคัญ เขาจะสำคัญจริง หรือจะเอาเงินยัดให้รัฐก็แล้วแต่ แต่มันเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มคน สิ่งนี้ต่างหากที่สังคมไทยไม่ควรยอมรับ